นี้แนะนำต้นโกสนสีบาดใจครับนะสีสวยๆกันเลยทีเดียว นี่ฮะ มีอะไรบ้างวันนี้เรามาดูกันครับผม เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลยทีเดียวครับมาสีบาดใจเหลือเกินครับ สวยงามมากเลย ลุงละพีครับผมนะ ใครที่รับก็ต้นนี้ไปเลยทีเดียวครับ สีแดงแดงฮะ แล้วใบเขาสวยด้วยนะครับผมนะ เป็นไม้ใบกลมสีแดงครับ ใครรับก็เอาไปได้เลยครับผมนะ ต้นนี้ ลุงละพีครับผม ตามติดด้วยต้นนี้ครับผม นี่ต้นนี้ สวยงามมากเลย หัวใจเศรษฐีครับสำหรับคนชอบไม้ใบกลมไม้สีแดงครับ 260 บาทครับผมนะ ทุกกระถางกันเลยทีเดียว เรามีบริการเก็บเงินปลายทางราคานี้รวมค่าเดินทางแล้วครับ ใครรับก็เอาไปได้เลยครับ ต้นนี้หัวใจเศรษฐีครับผม เป็นฟอร์มพุ่มที่สวยงามครับ หัวใจเศรษฐีครับผม เนี่ยสวยเลยทีเดียวครับ ต้นนี้เศรษฐีตลิ่งชันครับ เศรษฐีตลิ่งชันนั้น นานๆจะได้แดงๆแบบนี้สักทีครับ หายากมากครับในสวนฮะ วันนี้เอาออกมาให้ยนโฉมแล้วนะครับผมนะ ดูสิครับแดงแดงฮะน้องจะแดงกว่านี้ได้อีกครับผมนะ เศรษฐีตลิ่งชันครับ ใบแดงๆครับผมนะ ใครรับก็เอาไปได้เลยต้นนี้เป็นทรงพุ่มนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวครับ สีกำลังมาสีกำลังสวยครับผม เศรษฐีตลิ่งชันครับนะ นี่เขากำลังกัดสีแดงครับเห็นไหมฮะนี่ที่เหลืองๆนี่จะแดงหมดครับผมนะ สวยๆแบบนี้ในราคาเพียง 260 บาทจัดส่งฟรีครับ ต้นนี้พุ่มใหญ่มากแม่อ๋อ โชคเศรษฐีครับผมนะพุ่มใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ ใครสนใจนะฮะโชคเศรษฐีไม้สีเหลืองเขียวครับ นะสวยครับลายสวยมากครับผมนะใบกลมครับ สีเหลืองๆแบบนี้ครับในราคาเพียง 260 บาทพุ่มใหญ่จริงๆครับผมต้นนี้โชคเศรษฐีใครได้ไปนี่ได้หลายช่อหลายพุ่มกันเลยทีเดียวอ่ะ260จัดส่งฟรีโชคเศรษฐีฮะ และตอนนี้ครับทางสวนนะครับผมนะ ทำฟอร์มสวยๆมาให้แล้วครับสำหรับเติมเงินฮะ นี่เติมเงินเข้าบ้านเข้าเรือนกันได้เลยครับผมนะต้นนี้เติมเงินครับฟอร์มสวยมากครับนะสีกำลังกัดนะฮะสีกำลังออกสีแดงเห็นไหมกำลังเข้าสีกันเลยทีเดียวครับผมนะกับไม้สวยๆแบบนี้ครับ นี่ พุ่มสวยมากครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับตวงเงินครับผม และนี่ครับผมนะซับเพิ่มพูนครับ เติมซับเข้าบ้านเข้าเรือนครับพอน้องชื่อซับเพิ่มพูนฮะ นี่สวยๆแบบนี้ครับพุ่มใหญ่นะครับผมนะต้นนี้นะ สวยงามมากเลยน้องสูงได้ถึง 2 เมตรกันเลยทีเดียวครับ ไม้แต่ละต้นแต่ละฟอร์มนั้น คัดเกรดพรีเมียมมาให้กันเลยครับ ต้นนี้ซับเพิ่มพูนฮะสีสวยมากครับนะแล้วสีเขาจะเข้มกว่านี้สวยกว่านี้ได้อีกครับผม และให้ลูกไม้สักต้นหนึ่งครับ ลูกไม้ต้นนี้ไม่มีจำนวนนะครับผมนะหมดแล้วหมดเลยครับ สีสวยมากครับ ดูใบเขาดิครับ ใบนี่เหมือนใบพัดเลยทีเดียวครับผมนะ สวยๆแบบนี้ครับ นี่สีแดงด้วยนะครับกับสีแดงสวยๆเอาไปเลยครับ ใบสวยใบงามครับนะทำทรงพุ่มให้แล้วครับผมนะส่วนสูงน้องนางประมาณ 60 เซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวฮะไม้สวยๆแบบนี้วันนี้ใครสนใจต้นไหนครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะครับผมนะ add ไลน์หรือ inbox มาได้เลยครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้รอคุณอยู่ครับในราคาเพียง 260 บาท จัดส่งฟรีทุกกระถางครับผม กระถางเดียวก็ส่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs>